กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราเกม Forsaken ซึ่งเอ่อในภารกิจของผมในคลิปนี้ผมกะจะ ฟาร์มตังค์ให้ถึง หนึ่งพันนะนะเออนั่นแหละ สำหรับในวันนี้ซึ่งน่าจะไม่ยากหรอกเพราะตอนนี้ก็มีห้าร้อยแปดอะ โอเค ซึ่งตอนนี้อันที่ผมใช้อยู่ก็ไปเล่นมาหน่อยแล้วผมก็ใช้เป็นไอ้ผู้รอดชีวิตก็จะเป็นไอ้เป็น Builderman เอ เค เอ Engineer แล้วก็ไอ้เจสันฮิฮิ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเต้นรอไปก่อนแล้วกัน เกม บาย ใครเป็นอย่าบอกนะโอเคไม่ใช่ ดูดูดีดู ดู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 โอ้ยว้าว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  อายอ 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 อายออายอ อายา แบบ โอเคขอบคุณมากที่เราตรงนั้นมาอยู่งั้น อะไรอะไรย่ออย่า อย่าล่อมาทางนี้แล้วกันนะ โอเคมีเส้นอยู่โอเค เพื่อใครมากำลังเออเลือดรถเจ็ดอยู่งั้น เชิญมาตรงนี้ใช้บริการได้ทันที ตั้งนี้ด้วย เออมัน ไหว ตรงนี้ปั่นยัง ไม่ใช่นี่หว่า แอบนี้แล้วกัน โอ้ no bro วิ่งเลย ช่วยด้วย ดีถ้าผมหมด โอ้ยโอ้ย วิ่งเข้าที่ตัวเองเลย เดี๋ยวเรามาทางนี้นะหนุ่มๆ เชิญได้เลยเชิญมาโอ้โอ้ no what เฮ้ยยิงเลย เขาไม่เห็นผม ฮิวต่อ อู้ Engineer skin ว่ะ โบทำไมโบไม่ทำลายอ่ะผมอดได้ตังค์เลยเนี่ยโอ้ ทำไมเจสันโบไม่ทำลายอ่ะอดได้ตังค์เลย ก็ได้นี่ก็ได้ เออคือได้ตังค์ละ <laughs> ก็ใช้อยู่เดี๋ยวก่อน หาที่แป๊บเออ เร็วโบใช้ให้เสร็จเร็วโบ ไม่งั้นฉันจะตั้งไว้แล้ว ผมไม่สนแหละ ไม่สนละตั้งใหม่เลย แล้วทำไมไม่ได้ตั้งอ่ะเอาเนี่ยโอเคไหวไหวไหวอัก ฮิวเลือดกันต้องเยอะมันไม่ได้ตั้งเนี่ย ตั้งกันใหม่เลย อืม ไปแล้ว สวยแหละ อุ้ยโอ้ อุ้ยตัดหน้าเลยอ่ะ โอ้ย กอง พยาบาล โอ้ ยิงกันหน่อย sentry เออน่ะตีดิเอ้ยทำไมไม่ตีอ่ะ โอ้ อย่าทำอย่างนี้นะบรูขอฮิวก่อนดิอ๋อ ขี้ขี้คือคือ เออ โอ้ เนี่ยส่งเครื่องเลย นี่แล้วกัน ได้ดูได้ว่ามาเปล่า โอ้ตกใจ ตกใจหมดนึกว่ามาเห็นวิ่งกันมาเป็นขโยงเลยเนี่ยคนนั้นเขากำลังบาดเจ็บอยู่ค้างค้าง เขากำลังบาดเจ็บอยู่ใช่ไหมฉันทำอะไรอยู่นี่ เปงเปงเปง อืมเทิร์นฮิลครับ ฮิลเลย หนึ่ง เอ้ยถูกแล้วหนึ่งเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อน นี่เออ เอา <laughs> เร็วจังฆาตกรออกเนาะ โอเคเอ่อ อันนี้อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อกี้เห็น skin Engineer นี่ป่ะเนี่ย Engineer มามา <laughs> Engineer ฮูนี่เป็น sentry โอ้ย ไอเนี่ยเครื่องไอนี่มาแล้ว เออ ป้องกันให้ผมด้วย โอเค ทำต่อละ ดูดิ โอ้ย เอฟ เค อยู่ เอ้ยเป็นยูเซลด้วย เกต เอฟ เค อีกที่ตรงนี้โอ้มีอันนี้ด้วย มา โอ้ โอ้โอ้ ห้า โอ้ย ช่วยด้วยครับ โอ้โหมองไม่เห็นเลย เอ้ย อู้เจสัน เลย แต่ไม่สนใจนะ โอ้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  ระวังไอ้เจสันตรงนั้นด้วย โอ้ ยิงมันเลย เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว Oh no dispenser down โอ้ย โอเคในเมื่อมันโอ้โอ้ no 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 ตรงนี้ อ่า โอ้สองคนแล้ว อย่าตายนะเว้ย โอ้โอ้ เฮ้ยรอโคตรนานเลยเมื่อไหร่มันจะมาวะ ว่าสวัสดีบูม อ้าวสวัสดีว่าไง แล้ว อ่ามีอะไรมาเสนอล่ะ อ่าเกมนั้นก็คือ laser tag ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอเกมนั้นมันตายไปแล้ว ไม่มีคนเล่นเลยเลยซ้ำเอ้างั้นก็ต้องเป็นเกมนี้ Universe Obby เกมที่คุณต้องขึ้นลิฟต์แล้วก็ teleport ไปยัง Obby ที่เป็นด่านต่างๆไม่ว่าจะเป็นไซเบอร์ Squid Game บ้านผีสิง Classic Obby และก็อื่นๆอีกมากมายที่จะทยอยอัปเดตเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ Universe Obby ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ มือลือตือมือ โอ้ย ว้า เฮ้ยอย่าบอกนะว่าผมนั่นไง แพ้ แพ้แน่นอน เป็นฆาตกรไม่เป็นไม่ไม่เก่งไม่เก่ง อุ้ยบอกว่า อุ้ยคอมโบกันเลยงั้นเหรอ ได้ โอ้ยมันไม่โดนได้ไงวะ โอ้ยอุ้ยโดนผลักเลย อืม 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 ตีนี่นี่ หลบ โอ้ย อืม ฆ่าไม่ได้เลย โอ้ย <laughs> โคตรเยอะเลย โอ้ อ่า แพ้ยับ จอห์นโด เออแล้วผมเป็นสีฟ้า โอเค โอ้โน ตั้งกันใหม่เลย เอาอะไรวะ <laughs> sentry จัดไป เค มัน หาที่ก่อน จัดไปเทิร์นใช้ โอ้ย โอ้ย โน นี่ตั้งต่อ ตั้งต่อเลย อืม ทำเลไม่ดีเลยมาตั้งตรงนี้หันซ้ายหันขวาหันซ้ายขวา โอ้ย
ฝีมือนะคะจะเป็นผู้สำหรับคัดหนังสือหรือว่าผู้สำหรับตกแต่งงานประดิษฐ์อื่นๆไอเดียนี้สุดยอดมากๆจ้ะ
อ่า
แต่ในขณะที่การผ่าตัดกำลังจะเริ่มเธอกลับวิ่งราวและโทรหาผู้ชายที่หล่อ และนั่นเธอ ใครครับ กลายเป็นกลุ่มที่เจ้าพ่อค้ายาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โอ้ย
น้องของเธอแค่ได้เพิ่มแป้งไปไม่กี่ แต่กลับถูกเธอสั่งให้ใช้ถุงพลาสติก
มันเหลือรถด้วย
ไม่สั่งให้ทำของได้ขึ้นมา เพราะเธอ
โอ้ย
ว่าหัวหน้าสาขาลูกน้องของเธอทุกคนได้ความเธอ แต่
เตรียมไว้
เธอกลับทำหน้าทาง อย่างสบายสบาย ทำให้ลูกน้องคิดว่าเธอเป็นโรคสมองเสื่อมในวัยชรา สิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดคือการที่คนอื่นมาคุยมาล้อฉัน แต่ถึงอย่างนั้น โอเย่กลับมั่นใจ
หวังว่าพี่แกจะรอดนะ
ทำให้ลูกน้องที่มั่นใจว่าเธอบ้าไปแล้ว จากนั้นทุกคนก็หัวเราะกันอย่างไม่เต็มใจ แต่ในวินาทีถัดมา โอเย่ใช้กายกรรมพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าเธอไม่ได้บ้า
ว้า
เพราะเธอเดาได้ตั้งแต่แรกแล้วว่าลูกน้องจะแบบ จากนั้นเธอจึง
ว้า
โดยฉัน
Dispenser down!
โอ้ยแล้วมันมาดักห้องนี้ด้วย อ้า อุ้ย เออโอ้โห my hero
Dispenser down! Go on, hit! Sentry going up.
โอ้โอ้
Go on, hit!
ได้ เกือบ อีด้วยกูด้วยกูดี ตัดหน้า ไอ้นี่มันตัดหน้าไม่ได้ ดาบมันใหญ่อ้า โอ้โอเคได้ตังค์พันหนึ่งแล้วเยี่ยม โอเคซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบาย